รู้ตัวไหมว่าทุกวันที่คุณตื่นมา แล้วลากสังขารไปทำงาน ไปเจอเจ้านายที่ไม่เคยเห็นคุณค่า ทำงานหนักแต่เงินเดือนไม่เคยขยับ นั่นเป็นเพราะอะไร เพราะอะไรคนที่เก่งน้อยกว่าคุณกลับได้เลื่อนตำแหน่ง ได้เงินเดือนมากกว่าคุณ ทั้งที่ความสามารถสู้คุณไม่ได้ ผมจะบอกอะไรให้ มันไม่ใช่เพราะคุณไม่เก่ง ไม่ใช่เพราะคุณไม่ทุ่มเท แต่เป็นเพราะคุณขาดทักษะสำคัญอย่างหนึ่ง ทักษะที่ทำให้คนธรรมดากลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ นั่นคือทักษะการเจรจา เคยสังเกตไหมว่าทำไมคนบางคนดูเหมือนจะได้ทุกอย่างที่ต้องการ ขึ้นเงินเดือนทุกปี ซื้อของได้ราคาถูกกว่าคนอื่น เจรจาขอส่วนลดได้ทุกที่ที่ไป ทั้งที่พวกเขาก็เป็นคนธรรมดาเหมือนคุณ พวกเขาไม่ได้มีของวิเศษ ไม่ได้มีพรสวรรค์พิเศษ แต่พวกเขามีทักษะการเจรจาที่ฝึกฝนมาอย่างดี ตอนนี้ลองถามตัวเองดู ครั้งสุดท้ายที่คุณกล้าเจรจาต่อรองคืออะไร คุณเคยขอขึ้นเงินเดือนไหม เคยต่อรองราคารถราคาบ้าน หรือแม้แต่ค่าอาหารบ้างไหม หรือคุณเป็นหนึ่งในคนที่ยอมจ่ายราคาแรกที่เขาเสนอมา ยอมรับเงินเดือนเท่าเดิม ทั้งที่ค่าครองชีพพุ่งกระฉูด เพราะกลัวที่จะต่อรอง กลัวที่จะขอ กลัวที่จะเจรจา แล้วรู้ไหมว่า การที่คุณไม่กล้าเจรจา มันทำให้คุณสูญเสียเงินไปเท่าไหร่ในแต่ละปี หลักหมื่น หลักแสน หรือหลักล้าน แล้วถ้าคิดตลอดชีวิตการทำงาน 30-40 ปี คิดเป็นเงินเท่าไหร่ บ้านหลังหนึ่ง รถหลายคัน หรือเงินเก็บที่พอให้คุณเกษียณอย่างสบาย นี่แหละคือราคาที่คุณต้องจ่าย เมื่อไม่กล้าเจรจา แต่เรื่องแย่กว่านั้นคือ คุณกำลังส่งข้อความไปบอกโลกว่า ฉันไม่มีค่าพอที่จะได้สิ่งที่ดีกว่านี้ คุณกำลังบอกตัวเองว่าฉันไม่สมควรได้รับมากกว่านี้ และนั่นคือความคิดที่จะฆ่าความฝันและโอกาสของคุณไปตลอดกาล ผมไม่อยากให้คุณเป็นแบบนั้น ไม่อยากให้คุณยอมแพ้กับชีวิต ไม่อยากให้คุณยอมรับสิ่งที่น้อยกว่าที่คุณสมควรได้รับ เพราะในโลกแห่งความจริง คุณไม่ได้รับในสิ่งที่คุณสมควรได้รับ คุณได้รับในสิ่งที่คุณกล้าเจรจา ผมอยากให้คุณจินตนาการว่าอีก 5 ปีข้างหน้าคุณอาจจะเป็นคนละคนกับวันนี้ ถ้าคุณเริ่มฝึกทักษะการเจรจา คุณอาจจะมีเงินเดือนมากกว่าเพื่อนร่วมงานที่เข้ามาพร้อมกัน 30-50% คุณอาจจะซื้อบ้านได้ในราคาที่ถูกกว่าที่เสนอมา 5-10% คุณอาจจะมีอำนาจในการต่อรองที่ทำให้คุณได้รับโอกาสและข้อเสนอที่ดีกว่าคนทั่วไป ฟังดูเกินจริงใช่ไหม แต่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง กับคนที่ฝึกฝนทักษะการเจรจา ตอนนี้ลองหลับตา แล้วถามตัวเองว่าคุณพร้อมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือยัง คุณพร้อมจะเลิกเป็นคนที่ยอมรับข้อเสนอแรกเสมอหรือยัง คุณพร้อมจะเลิกเป็นคนที่กลัวการเจรจาหรือยัง ถ้าคุณพร้อม ผมมีข่าวดี การเจรจาไม่ใช่พรสวรรค์ที่ติดตัวมาแต่เกิด แต่เป็นทักษะที่ฝึกได้ เหมือนการขี่จักรยาน เหมือนการว่ายน้ำ ยิ่งฝึกยิ่งเก่ง และวันนี้ผมจะพาคุณไปเรียนรู้ 4 ทักษะการเจรจาที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ทักษะที่คนรวยใช้ คนประสบความสำเร็จใช้ แต่ไม่เคยมีใครสอนคุณ ทักษะที่จะทำให้คุณกล้าขอในสิ่งที่คุณต้องการ กล้าเจรจาเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง และกล้าที่จะปฏิเสธข้อเสนอที่ไม่คู่ควรกับคุณ เพราะถึงเวลาแล้วที่คุณจะเลิกเป็นคนดีที่ยอมรับทุกอย่างที่เขายื่นให้ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะเลิกเป็นคนเกรงใจที่ไม่กล้าต่อรอง ถึงเวลาที่คุณจะเริ่มกำเนิดตัวตนใหม่ ตัวตนที่กล้าเจรจาเพื่อชีวิตที่ดีกว่า หยุดเสียเวลาเป็นคนที่โลกเอาเปรียบได้ง่าย ๆ เพราะโลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่เก่งที่สุด แต่ให้กับคนที่รู้จักเจรจาเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่พวกเขาต้องการ และตอนนี้ ถึงเวลาที่คุณจะเป็นหนึ่งในคนเหล่านั้นแล้ว ทักษะที่ 1 การฟังอย่างลึกซึ้ง คุณรู้ไหมว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงล้มเหลวในการเจรจา ทั้งที่เตรียมตัวมาอย่างดี มีข้อมูลครบถ้วน มีสคริปต์มาเต็มที่ว่าจะต้องพูดอะไรบ้าง เพราะพวกเขาลืมทักษะที่สำคัญที่สุดในการเจรจา นั่นคือการฟัง ใช่ การฟัง ไม่ใช่การพูด นักเจรจาระดับโปรรู้ดีว่า ถ้าคุณพูดมากกว่าฟัง คุณกำลังทำให้ตัวเองเสียเปรียบ คนที่พูดมากเกินไปมักจะเปิดเผยข้อมูลมากเกินไป และทำให้อีกฝ่ายได้เปรียบ แต่การฟังที่ผมพูดถึงไม่ใช่แค่การหยุดพูดและรอให้อีกฝ่ายพูดจบ ไม่ใช่การฟังแบบผ่านๆเพื่อรอจังหวะว่าเมื่อไหร่จะได้พูดบ้าง การฟังที่ผมหมายถึงคือการฟังอย่างลึกซึ้ง การฟังอย่างลึกซึ้ง คือการที่คุณทุ่มสมาธิทั้งหมดให้กับสิ่งที่อีกฝ่ายกำลังพูด ไม่ใช่แค่คำพูด แต่รวมถึงน้ำเสียง ภาษากาย อารมณ์ และที่สำคัญที่สุด สิ่งที่เขาไม่ได้พูดออกมา เวลาคนเราเจรจากัน สิ่งที่ไม่ได้พูดออกมามักจะสำคัญกว่าสิ่งที่พูดออกมาเสียอีก ยกตัวอย่างง่าย ๆ เวลาคุณถามราคาสินค้า แล้วคนขายบอกว่าปกติราคานี้ แต่สำหรับคุณลดให้พิเศษคำว่าลดให้พิเศษบอกอะไรคุณบ้าง มันบอกว่าเขายังมีช่องว่างในการต่อรอง มันบอกว่าเขาสามารถลดราคาได้อีก แต่ถ้าคุณไม่ฟังให้ลึกซึ้ง คุณจะพลาดโอกาสนี้ไป ในการเจรจาใด ๆ ก็ตาม คุณต้องฟังให้ออกว่าอะไรคือความต้องการที่แท้จริงของอีกฝ่าย อะไรคือสิ่งที่เขากังวล อะไรคือข้อจำกัดของเขา และอะไรคือสิ่งที่เขาให้ความสำคัญมากที่สุด ตัวอย่างเช่น เวลาคุณไปสัมภาษณ์งาน ถ้าคุณฟังอย่างลึกซึ้ง คุณจะรู้ว่าบริษัทนี้กำลังมีปัญหาอะไร เขากำลังมองหาคนแบบไหน และสิ่งที่เขาวัดผลคืออะไร ข้อมูลเหล่านี้จะช่วยให้คุณนำเสนอตัวเองได้ตรงจุด และมีข้อได้เปรียบในการเจรจาเรื่องเงินเดือน ที่น่าเศร้าคือ คนส่วนใหญ่ไม่ได้ฟังอย่างลึกซึ้ง พวกเขาฟังแบบครึ่งๆกลางๆ ใจลอย คิดถึงสิ่งที่จะพูดต่อไป คิดถึงปัญหาส่วนตัว หรือแย่กว่านั้นคือจมอยู่กับความกังวลของตัวเอง แล้วคุณจะฝึกฟังอย่างลึกซึ้งได้ยังไง ผมมีเทคนิคง่ายๆให้คุณ 1. การฟังด้วยทั้งร่างกาย ไม่ใช่แค่หู หันหน้าไปหาคู่สนทนา สบตา พยักหน้า และแสดงออกว่าคุณกำลังฟังอย่างตั้งใจ ตั้งคำถามเพื่อความเข้าใจที่ชัดเจน ไม่รีบเร่งหรือขัดจังหวะเขา 2. ฝึกสรุปความเข้าใจของคุณ หลังจากที่อีกฝ่ายพูดจบ ลองสรุปสิ่งที่เขาพูดกลับไป ถ้าผมเข้าใจถูกต้อง คุณกำลังบอกว่า นี่จะช่วยคุณแน่ใจว่าคุณเข้าใจความต้องการของเขาอย่างถูกต้อง และยังแสดงให้เขาเห็นว่าคุณใส่ใจในสิ่งที่เขาพูด 3. สังเกตสิ่งที่ไม่ได้พูด อารมณ์ ความลังเล สีหน้า ท่าทาง ความเงียบ ทั้งหมดนี้บอกเล่าเรื่องราวที่คำพูดอาจจะบอกไม่หมด และสุดท้าย ตั้งคำถามเพื่อขุดลึก อย่าพอใจกับคำตอบผิวเผิน ถามต่อไปว่าทำไม อย่างไร มีตัวเลือกอื่นไหม คำถามเหล่านี้จะช่วยคุณเข้าใจความต้องการที่แท้จริงของอีกฝ่าย เมื่อคุณฟังอย่างลึกซึ้ง คุณจะมีข้อมูลมากพอที่จะนำเสนอข้อเสนอที่ตรงความต้องการของอีกฝ่าย ซึ่งทำให้โอกาสที่เขาจะตอบรับมีมากขึ้น จำไว้ การฟังไม่ใช่การแสดงความอ่อนแอ แต่เป็นการแสดงความฉลาด เพราะคนที่ฟังมากที่สุดคือคนที่ได้ข้อมูลมากที่สุด และคนที่มีข้อมูลมากที่สุดคือคนที่มีอำนาจในการเจรจา นั่นคือพลังของการฟังอย่างลึกซึ้ง ทักษะการเจรจาที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณอย่างแรก ทักษะที่ 2 การตั้งคำถามที่ทรงพลัง ทักษะการเจรจาที่ 2 ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณคือ การตั้งคำถามที่ทรงพลัง นักเจรจาระดับโปรรู้ดีว่าคำถามคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการเจรจา และพวกเขาใช้มันอย่างชาญฉลาด เพราะในการเจรจา คนที่ถามคำถามคือคนที่ควบคุมทิศทางการสนทนา คนที่ตั้งคำถามเป็นคือคนที่ได้เปรียบ แต่ทำไมการตั้งคำถามถึงสำคัญนักหนา 1. การตั้งคำถามช่วยให้คุณได้ข้อมูลที่จำเป็น ยิ่งคุณรู้มากเท่าไหร่ คุณยิ่งสามารถปรับกลยุทธ์ในการเจรจาได้ดีขึ้นเท่านั้น 2. คำถามที่ดีจะนำทางให้อีกฝ่ายเปิดเผยข้อมูลโดยที่เขาไม่รู้ตัว ทำให้คุณเห็นช่องว่างในการต่อรอง 3. คำถามที่ถูกต้องช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าโดยตรง แทนที่จะบอกว่าราคานี้แพงเกินไป คุณสามารถถามว่าอะไรทำให้ราคาสูงขนาดนี้ ซึ่งจะทำให้อีกฝ่ายต้องอธิบาย และอาจจะเปิดช่องทางในการต่อรอง 4. คำถามที่ดีช่วยให้คุณนำทางการสนทนาไปสู่ผลลัพธ์ที่คุณต้องการ โดยไม่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าถูกบังคับ ในการเจรจา มีคำถามสองประเภทที่คุณควรใช้ คำถามแบบเปิด และคำถามแบบปิด คำถามแบบเปิดคือคำถามที่ไม่สามารถตอบได้ด้วยคำว่าใช่หรือไม่ แต่ต้องการคำอธิบาย เช่นอะไรคือปัจจัยสำคัญที่สุดในการตัดสินใจของคุณ คุณคาดหวังอะไรจากสินค้านี้ คุณมีทางเลือกอื่นอะไรบ้าง คำถามแบบเปิดช่วยให้คุณได้ข้อมูลมากขึ้น และช่วยให้คุณเข้าใจมุมมองของอีกฝ่าย ส่วนคำถามแบบปิดคือคำถามที่ต้องการคำตอบว่าใช่หรือไม่ เช่น คุณรับข้อเสนอนี้ได้ไหม คุณมีอำนาจในการตัดสินใจหรือเปล่า ราคานี้เป็นราคาสุดท้ายแล้วใช่ไหม คำถามแบบปิดช่วยคุณสรุปประเด็น ยืนยันความเข้าใจ หรือปิดการเจรจา นักเจรจาที่เก่งจะใช้ทั้งสองแบบสลับกันไป ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ แต่เทคนิคที่ทรงพลังที่สุดในการตั้งคำถามคือการถามเพื่อนำทาง นั่นคือการถามคำถามที่นำพาอีกฝ่ายไปสู่ทางออกที่คุณต้องการ ยกตัวอย่างเช่น แทนที่จะถามว่าคุณลดราคาให้ผมได้ไหม ซึ่งง่ายที่จะปฏิเสธ ลองถามว่าถ้าผมสั่งซื้อจำนวนมาก คุณมีส่วนลดพิเศษไหม หรือมีเงื่อนไขอะไรบ้างที่จะทำให้ราคานี้ถูกลงได้อีก คำถามแบบนี้ทำให้อีกฝ่ายต้องคิดถึงทางเลือกอื่น ๆ และเปิดโอกาสให้เขาเสนอทางออกที่อาจจะเป็นประโยชน์กับคุณ หรือในการเจรจาเรื่องเงินเดือน แทนที่จะถามว่าคุณให้ผมเท่าไหร่ แต่ก่อนจะไปที่เนื้อหาถัดไป คลิปนี้สนับสนุนโดยคอร์สเรียน AI สร้างรายได้ตัวนี้ นิยายเสียง ซึ่งถ้าคุณอยากจะทำนิยายเสียงแบบนี้จาก AI ทุกกระบวนการ คุณสามารถมาเลือกซื้อคอร์สได้ที่ www.graphicincome.in.th ซึ่งในคอร์สนี้อาจารย์ป๊อกจะสอนทุกท่าน ในการใช้เครื่องมือ AI ตั้งแต่พื้นฐาน รวมถึงการทำช่องหลากหลายรูปแบบ เช่น นิยายสยองขวัญ การทำ podcast การทำ YouTube Shorts หรืออื่นๆ อีกมากมายในอนาคตรีบสมัครด่วน ก่อนปรับเป็นราคาเต็ม หากใครมีคำถามสามารถติดต่อได้ทาง Facebook Graphic Income ได้เลยครับ ซึ่งเป็นการมอบอำนาจการตัดสินใจให้อีกฝ่าย ลองถามว่าบริษัทมีงบประมาณเท่าไหร่สำหรับตำแหน่งนี้ หรือคนที่มีประสบการณ์เหมือนผมในบริษัทนี้ได้รับค่าตอบแทนประมาณเท่าไหร่ คำถามเหล่านี้จะช่วยให้คุณได้ข้อมูลมากขึ้น และมีจุดเริ่มต้นในการต่อรองที่ดีกว่า อีกเทคนิคหนึ่งคือการถามเพื่อทดสอบข้อจำกัด เช่น สมมุติว่าผมยอมรับข้อเสนอทั้งหมดของคุณ แต่ขอปรับเรื่องเงินเดือนเพียงอย่างเดียว คุณสามารถปรับเพิ่มได้อีกเท่าไหร่ คำถามแบบนี้ช่วยคุณรู้ว่าอีกฝ่ายมีความยืดหยุ่นแค่ไหน และช่วยให้คุณประเมินได้ว่าควรเจรจาต่อหรือยอมรับข้อเสนอนั้น ที่สำคัญที่สุด การตั้งคำถามช่วยคุณหลีกเลี่ยงการพูดว่าไม่โดยตรง ซึ่งอาจจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกไม่ดี แทนที่จะบอกว่าไม่ ผมไม่สามารถยอมรับราคานี้ได้ คุณสามารถถามว่ามีทางเลือกอื่นที่เราสามารถพิจารณาได้ไหม หรือถ้าเราปรับเงื่อนไขบางอย่าง คุณสามารถลดราคาลงได้อีกไหม การตั้งคำถามแบบนี้ ช่วยให้การเจรจาดำเนินต่อไปได้ แทนที่จะจบลงด้วยการปฏิเสธจำไว้ การตั้งคำถามไม่ใช่การแสดงความไม่รู้ แต่เป็นการแสดงความฉลาด คนที่ถามคำถามเป็นคือคนที่ได้ข้อมูลมากที่สุด และคนที่มีข้อมูลมากที่สุด คือคนที่มีอำนาจในการเจรจา นั่นคือพลังของการตั้งคำถามที่ทรงพลัง ทักษะการเจรจาที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณอย่างที่สองทักษะที่ 3 ลบการเงียบอย่างมีพลัง ทักษะการเจรจาที่ 3 ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณคือ การเงียบอย่างมีพลัง หลายคนคิดว่าการเจรจาคือการพูด แต่นักเจรจาระดับโปรรู้ดีว่า บางครั้งการไม่พูดอะไรเลยคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด ความเงียบไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาที่ทรงพลัง และถ้าคุณใช้มันอย่างถูกต้อง มันจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการเจรจา ทำไมการเงียบถึงมีพลังนัก 1. คนส่วนใหญ่กลัวความเงียบ พวกเขารู้สึกอึดอัดเมื่อเจอช่วงเงียบในการสนทนา และมักจะพยายามทำลายความเงียบนั้นด้วยการพูดอะไรก็ได้ ซึ่งบ่อยครั้งนำไปสู่การให้ข้อมูลเพิ่มเติม หรือแย่กว่านั้น การปรับลดข้อเสนอของตัวเอง 2. การเงียบแสดงถึงความมั่นใจ คนที่พูดไม่หยุดมักจะแสดงให้เห็นถึงความกังวล ความไม่มั่นใจ หรือความต้องการที่จะโน้มน้าวอีกฝ่าย แต่คนที่กล้าเงียบแสดงให้เห็นว่าเขามั่นใจในตัวเอง และไม่รู้สึกกดดันที่จะต้องรีบตอบรับข้อเสนอใด ๆ 3. การเงียบให้เวลาคุณคิด บางครั้งในการเจรจา เราจำเป็นต้องประเมินสถานการณ์ คิดถึงทางเลือกอื่น ๆ หรือวิเคราะห์ข้อเสนอก่อนตัดสินใจ การเงียบช่วยให้คุณมีเวลาคิดโดยไม่ต้องรีบร้อน 4. การเงียบสร้างความคาดหวัง ยิ่งคุณพูดน้อยเท่าไหร่ คนอื่นยิ่งให้ความสำคัญกับสิ่งที่คุณพูดมากขึ้นเท่านั้น คำพูดของคุณจะมีน้ำหนักมากขึ้น และคนจะฟังคุณมากขึ้น ตอนนี้มาดูกันว่าคุณจะใช้ความเงียบในการเจรจาได้อย่างไร เทคนิคแรกคือการเงียบหลังยื่นข้อเสนอ หลังจากที่คุณยื่นข้อเสนอหรือบอกราคาที่คุณต้องการแล้ว ให้เงียบ ไม่ว่าอีกฝ่ายจะตอบสนองอย่างไร ไม่ว่าจะมีความเงียบนานแค่ไหน อย่าเป็นคนทำลายความเงียบนั้น รอให้อีกฝ่ายเป็นคนพูดก่อน คนส่วนใหญ่จะรู้สึกอึดอัดกับความเงียบ และพยายามเติมเต็มมันด้วยข้อเสนอที่ดีขึ้น หรือข้อมูลเพิ่มเติมที่อาจเป็นประโยชน์กับคุณ เทคนิคที่ 2 คือการเงียบเพื่อแสดงความไม่พอใจ เมื่ออีกฝ่ายยื่นข้อเสนอที่คุณไม่พอใจ แทนที่จะแสดงความไม่พอใจออกมาทันที หรือเริ่มการต่อรอง ให้เงียบไปสักพัก มองไปที่ข้อเสนอนั้น แล้วเงยหน้าขึ้นมาสบตาอีกฝ่าย ความเงียบนี้จะทำให้อีกฝ่ายไม่แน่ใจว่าคุณกำลังคิดอะไร และบ่อยครั้ง พวกเขาจะเริ่มปรับปรุงข้อเสนอโดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไรเลย เทคนิคที่ 3 คือการเงียบหลังจากตั้งคำถาม หลังจากที่คุณถามคำถามสำคัญ เช่น นี่เป็นราคาที่ดีที่สุดที่คุณให้ได้จริงๆใช่ไหม ให้เงียบ แม้ว่าอีกฝ่ายจะตอบแล้ว ก็ยังคงเงียบต่อไปบ่อยครั้ง พวกเขาจะรู้สึกกดดันและเริ่มอธิบายเพิ่มเติม หรือปรับปรุงข้อเสนอ เทคนิคที่ 4 คือการเงียบเพื่อสร้างอำนาจในการเจรจาที่สำคัญ ผู้ที่พูดน้อยที่สุดมักจะเป็นผู้ที่ดูมีอำนาจมากที่สุด คิดถึงภาพยนตร์ที่แสดงถึงเจ้าพ่อมาเฟีย พวกเขาไม่เคยพูดมาก แต่ทุกคำพูดของพวกเขามีน้ำหนัก น่าเกรงขาม และได้รับความเคารพ คุณสามารถใช้เทคนิคนี้ในการประชุมสำคัญ การเจรจาธุรกิจ หรือแม้แต่การสัมภาษณ์งาน ยิ่งคุณพูดน้อยเท่าไหร่ คนอื่นยิ่งให้ความสำคัญกับสิ่งที่คุณพูดมากขึ้นเท่านั้น แต่การเงียบก็มีข้อควรระวัง อย่าใช้ความเงียบจนมากเกินไป หรือใช้ในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสม การเงียบควรถูกใช้อย่างมีกลยุทธ์ ไม่ใช่เพราะคุณไม่รู้จะพูดอะไร และที่สำคัญที่สุด การเงียบไม่ควรถูกใช้เพื่อทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอึดอัด หรือไม่สบายใจมากเกินไป เพราะนั่นอาจทำให้การเจรจาล้มเหลวได้ การฝึกใช้ความเงียบอย่างมีพลังไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะสำหรับคนที่ไม่ชอบความเงียบ หรือคนที่พูดมากเวลาตื่นเต้นหรือกังวล แต่ด้วยการฝึกฝน คุณจะสามารถใช้มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการเจรจา ลองฝึกนับในใจเมื่อเกิดช่วงเงียบ 1 2 3 4 5 ให้ถึง 10 ก่อนที่จะพูดอะไร คุณจะแปลกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น และผลลัพธ์ที่คุณจะได้รับ นั่นคือพลังของการเงียบอย่างมีพลัง ทักษะการเจรจาที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณอย่างที่ 3 การเงียบคือการสื่อสารที่ทรงพลังที่สุดในบางสถานการณ์ เป็นเหมือนดาบสองคมที่ถ้าใช้ถูกเวลาจะให้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง แต่ถ้าใช้ผิดเวลาอาจจะทำให้การเจรจาล่มได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าการเงียบเป็นเพียงหนึ่งในเครื่องมือในกล่องเครื่องมือการเจรจาของคุณ ไม่ใช่วิธีเดียวที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ รู้จักใช้มันให้ถูกจังหวะถูกเวลา และที่สำคัญที่สุด อย่ากลัวความเงียบ แต่จงใช้มันเป็นพลังในการเจรจาของคุณ ทักษะที่ 4 การสร้างทางเลือก win-win ทักษะการเจรจาที่ 4 ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณคือ การสร้างทางเลือก win-win หลายคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับการเจรจา พวกเขาคิดว่าการเจรจาคือการเอาชนะ การได้ทุกอย่างที่ตัวเองต้องการ การทำให้อีกฝ่ายยอมจำนน นั่นเป็นความคิดที่อันตรายที่สุดในการเจรจา เพราะถ้าการเจรจาจบลงด้วยผู้ชนะและผู้แพ้ คนที่แพ้จะไม่มีความสุข และคงไม่อยากเจรจากับคุณอีกในอนาคต แล้วถ้าคนที่คุณเจรจาด้วยเป็นเจ้านาย คู่ค้า ลูกค้า หรือคนที่คุณต้องทำงานด้วยไปอีกนาน การที่เขารู้สึกว่าเขาแพ้ในการเจรจาจะส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์ในระยะยาว นั่นคือเหตุผลที่นักเจรจาระดับโปร พยายามหาทางออกแบบ win-win ที่ทั้งสองฝ่ายรู้สึกว่าตัวเองได้ประโยชน์ และมีความพึงพอใจกับผลลัพธ์ แต่การสร้างทางเลือก win-win ไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องอาศัยความคิดสร้างสรรค์ ความยืดหยุ่น และความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับความต้องการของทั้งสองฝ่าย ขั้นแรกในการสร้างทางเลือก win-win คือการแยกคนออกจากปัญหา คุณต้องมองว่าอีกฝ่ายไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นพันธมิตรที่กำลังช่วยคุณแก้ปัญหาร่วมกัน คิดว่าคุณและอีกฝ่ายกำลังนั่งอยู่ข้างเดียวกันของโต๊ะ กำลังมองไปที่ปัญหาเดียวกัน ไม่ใช่นั่งตรงข้ามกันและมองว่าอีกฝ่ายคือปัญหา ขั้นที่ 2 คือการมุ่งเน้นที่ผลประโยชน์ไม่ใช่จุดยืน จุดยืนคือสิ่งที่คุณบอกว่าคุณต้องการ แต่ผลประโยชน์คือเหตุผลที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความต้องการนั้น ยกตัวอย่างเช่น จุดยืนของคุณอาจจะเป็นฉันต้องการเงินเดือนเพิ่ม 20%แต่ผลประโยชน์ที่แท้จริงอาจจะเป็น ฉันต้องการรู้สึกว่าได้รับการยอมรับในคุณค่าของงานที่ทำ หรือฉันต้องการมีเงินเพียงพอที่จะซื้อบ้าน เมื่อคุณเข้าใจผลประโยชน์ที่แท้จริงของทั้งสองฝ่าย คุณจะสามารถมองเห็นทางเลือกที่ตอบสนองความต้องการของทั้งสองฝ่ายได้มากขึ้น ขั้นที่ 3 คือการคิดนอกกรอบเพื่อสร้างทางเลือกที่หลากหลาย นี่คือขั้นตอนที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ คุณต้องคิดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยไม่ตัดสินว่าทางเลือกนั้นดีหรือไม่ดี แค่คิดให้ได้มากที่สุด คุณสามารถใช้เทคนิคการระดมสมองโดยถามคำถาม เช่น มีทางเลือกอื่นอีกไหม เราสามารถมองปัญหานี้จากมุมอื่นได้หรือไม่ มีอะไรที่เราสามารถเพิ่มเข้าไปในการเจรจานี้ได้บ้าง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณกำลังเจรจาเรื่องเงินเดือน และบริษัทบอกว่างบประมาณไม่พอที่จะให้ตามที่คุณขอ แทนที่จะยอมรับหรือปฏิเสธข้อเสนอนั้น ลองคิดถึงทางเลือกอื่นๆ คุณอาจจะเสนอให้มีการปรับเงินเดือนเป็นขั้นๆ เริ่มจากการเพิ่ม 10%ตอนนี้ และอีก 10%ในอีก 6 เดือนข้างหน้า หรือขอโบนัสตามผลงาน หรือขอสวัสดิการอื่น ๆ ที่มีมูลค่าแต่ไม่กระทบงบประมาณของบริษัทมากนัก เช่น การทำงานจากที่บ้านบางวัน วันหยุดเพิ่มเติม การเรียนรู้และพัฒนาทักษะ หรือการปรับตำแหน่งงาน ขั้นที่ 4 คือการใช้เกณฑ์ที่เป็นธรรมในการประเมินทางเลือก คุณและอีกฝ่ายควรตกลงกันว่า จะใช้เกณฑ์อะไรในการตัดสินว่าทางเลือกไหนเป็นธรรมที่สุด เช่น ราคาตลาด ค่ามาตรฐานในอุตสาหกรรม หรือกฎหมายที่เกี่ยวข้อง การใช้เกณฑ์ที่เป็นธรรม ช่วยให้การเจรจาไม่กลายเป็นการต่อสู้ระหว่างความต้องการของแต่ละฝ่าย แต่เป็นการร่วมกันหาทางออกที่ดีที่สุดตามเกณฑ์ที่ตกลงกันไว้ ขั้นสุดท้ายคือการสร้างข้อตกลงที่ทั้งสองฝ่ายพอใจ ข้อตกลงที่ดีควรมีความชัดเจน สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง และทั้งสองฝ่ายเข้าใจตรงกัน อย่าลืมว่า Win-Win ไม่ได้หมายความว่าทั้งสองฝ่ายต้องได้ทุกอย่างที่ต้องการ แต่หมายถึงทั้งสองฝ่ายได้ในสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับตัวเอง และรู้สึกว่าข้อตกลงนั้นเป็นธรรม การสร้างทางเลือก Win-Win ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นทักษะที่จะทำให้คุณกลายเป็นนักเจรจาที่ทุกคนอยากเจรจาด้วย และนำไปสู่ความสำเร็จในระยะยาว นั่นคือพลังของการสร้างทางเลือก Win-Win ทักษะการเจรจาที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณอย่างที่ 4 การนำ4ทักษะ การเจรจาไปใช้ในชีวิตจริง ตอนนี้คุณรู้แล้วว่า 4 ทักษะการเจรจาที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณประกอบด้วย การฟังอย่างลึกซึ้ง การตั้งคำถามที่ทรงพลัง การเงียบอย่างมีพลัง และการสร้างทางเลือก Win-Win แต่รู้แล้วไม่พอ คุณต้องรู้วิธีนำทักษะเหล่านี้ไปใช้ในสถานการณ์จริง สถานการณ์แรก การเจรจาเรื่องเงินเดือนหรือการขึ้นเงินเดือน เริ่มด้วยการเตรียมตัวอย่างดี ค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับเงินเดือนในตำแหน่งและอุตสาหกรรมของคุณ รวบรวมผลงานและความสำเร็จที่คุณทำได้ และคิดถึงคุณค่าที่คุณสร้างให้กับบริษัท ในการเจรจา ใช้การฟังอย่างลึกซึ้งเพื่อเข้าใจมุมมองของเจ้านาย หรือฝ่ายทรัพยากรบุคคล สังเกตว่าพวกเขาให้ความสำคัญกับอะไร มีข้อจำกัดอะไรบ้าง และมีความกังวลอะไรเกี่ยวกับการขึ้นเงินเดือนของคุณ ใช้การตั้งคำถามที่ทรงพลังเพื่อนำทางการสนทนา เช่นอะไรคือปัจจัยที่จะทำให้ผมได้รับการปรับเงินเดือนตามที่ขอ บริษัทมีนโยบายอย่างไรในการปรับเงินเดือนสำหรับคนที่มีผลงานเหมือนผม มีเป้าหมายหรือผลงานอะไรบ้าง ที่จะทำให้ผมสมควรได้รับเงินเดือนในระดับที่ผมขอ ใช้การเงียบอย่างมีพลังหลังจากยื่นข้อเสนอ หรือหลังจากที่ได้รับข้อเสนอจากอีกฝ่าย อย่ารีบตอบรับหรือปฏิเสธทันที ให้เวลาตัวเองคิด และให้เวลาอีกฝ่ายเสนอทางเลือกอื่น ๆ และสุดท้ายใช้การสร้างทางเลือกวินวินเพื่อหาข้อตกลงที่ทั้งสองฝ่ายพอใจ ถ้าบริษัทไม่สามารถให้เงินเดือนตามที่คุณขอได้ ลองเสนอทางเลือกอื่น ๆ เช่นการปรับเงินเดือนเป็นขั้นๆ โบนัสตามผลงาน สวัสดิการเพิ่มเติม หรือโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะ สถานการณ์ที่ 2 การต่อรองราคาสินค้าหรือบริการ เริ่มด้วยการค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับราคาในตลาด ราคาของคู่แข่ง และช่วงราคาที่คุณสามารถยอมรับได้ ในการเจรจา ใช้การฟังอย่างลึกซึ้งเพื่อเข้าใจว่าคนขายให้ความสำคัญกับอะไร เขามีความยืดหยุ่นในการต่อรองแค่ไหน และเขามีอำนาจในการตัดสินใจหรือไม่ ใช้การตั้งคำถามที่ทรงพลังเพื่อเปิดช่องทางในการต่อรอง เช่น ถ้าผมซื้อสินค้านี้พร้อมกับสินค้าชิ้นอื่น คุณสามารถทำราคาพิเศษให้ได้ไหม มีส่วนลดสำหรับการชำระเงินทันทีหรือไม่ ถ้าผมสั่งซื้อจำนวนมากกว่านี้ราคาจะลดลงได้อีกหรือไม่ ใช้การเงียบอย่างมีพลังหลังจากที่คุณถามคำถามหรือเสนอราคา รอให้อีกฝ่ายเป็นคนทำลายความเงียบ และดูว่าเขาจะปรับข้อเสนอหรือไม่ และสุดท้าย ใช้การสร้างทางเลือกวินวินเพื่อหาข้อตกลงที่ทั้งสองฝ่ายพอใจ เช่น การซื้อสินค้าในปริมาณมากขึ้นเพื่อแลกกับราคาที่ถูกลง การแนะนำลูกค้ารายอื่นให้ หรือการตกลงเป็นลูกค้าประจำ สถานการณ์ที่ 3 การเจรจาในความสัมพันธ์ส่วนตัว หลายคนไม่คิดว่าการเจรจาเป็นส่วนหนึ่งของความสัมพันธ์ แต่ในความเป็นจริง ทุกความสัมพันธ์ต้องมีการเจรจา ไม่ว่าจะเป็นกับคู่ชีวิต ลูก พ่อแม่ หรือเพื่อน ในการเจรจากับคนใกล้ชิด ใช้การฟังอย่างลึกซึ้งเป็นเครื่องมือสำคัญที่สุด ฟังเพื่อเข้าใจความรู้สึก ความต้องการ และความกังวลของอีกฝ่าย ไม่ใช่แค่ฟังคำพูด แต่ฟังความรู้สึกที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำพูดนั้น ใช้การตั้งคำถามที่ทรงพลังเพื่อเข้าใจมุมมองของอีกฝ่าย เช่น อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกแบบนั้น อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณในเรื่องนี้ คุณคิดว่าเราจะหาทางออกร่วมกันได้อย่างไร ใช้การเงียบอย่างมีพลังเพื่อให้อีกฝ่ายได้พูดความรู้สึกอย่างเต็มที่ และเพื่อให้ตัวเองมีเวลาคิดก่อนตอบสนอง แทนที่จะโต้ตอบทันทีด้วยอารมณ์ และสุดท้าย ใช้การสร้างทางเลือกวินวินเพื่อหาทางออกที่ทั้งสองฝ่ายพอใจ โดยคำนึงถึงความรู้สึกและความต้องการของทั้งสองฝ่าย และมุ่งเน้นที่การสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้น สิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้คือ ทักษะการเจรจาไม่ได้มีไว้เพื่อเอาชนะหรือเอาเปรียบคนอื่น แต่มีไว้เพื่อสร้างความเข้าใจ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี และนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ทุกฝ่ายพอใจ การเจรจาที่ดีไม่ใช่เรื่องของการชนะหรือแพ้ แต่เป็นเรื่องของการเข้าใจและเคารพซึ่งกันและกัน และการหาทางออกที่ตอบสนองความต้องการของทุกฝ่าย นั่นคือแก่นแท้ของการเจรจาที่ประสบความสำเร็จ และเป็นสิ่งที่จะช่วยคุณประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต วันนี้เราได้พูดถึง 4 ทักษะการเจรจาที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ทักษะแรก การฟังอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่การหยุดพูดและรอให้อีกฝ่ายพูดจบ แต่เป็นการทุ่มสมาธิทั้งหมดให้กับสิ่งที่อีกฝ่ายกำลังพูด ทั้งคำพูดน้ำเสียงภาษากายอารมณ์ และที่สำคัญที่สุด สิ่งที่เขาไม่ได้พูดออกมา ทักษะที่ 2 การตั้งคำถามที่ทรงพลัง คำถามที่ช่วยคุณได้ข้อมูลที่จำเป็น นำทางให้อีกฝ่ายเปิดเผยข้อมูลโดยที่เขาไม่รู้ตัว และช่วยให้คุณนำทางการสนทนาไปสู่ผลลัพธ์ที่คุณต้องการ ทักษะที่ 3 การเงียบอย่างมีพลัง การใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือในการเจรจา ไม่ว่าจะเป็นหลังจากยื่นข้อเสนอ หลังจากตั้งคำถาม หรือเพื่อแสดงความไม่พอใจกับข้อเสนอที่ได้รับ และทักษะสุดท้าย การสร้างทางเลือกวินวิน การมองว่าอีกฝ่ายไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นพันธมิตรที่กำลังช่วยคุณแก้ปัญหาร่วมกัน การมุ่งเน้นที่ผลประโยชน์ไม่ใช่จุดยืน และการคิดนอกกรอบเพื่อสร้างทางเลือกที่ทั้งสองฝ่ายพอใจ ทักษะทั้ง 4 นี้ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่เป็นสิ่งที่ต้องฝึกฝน ต้องลงมือทำ และต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพราะคนเก่งไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิด คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ได้โชคดีกว่าคนอื่น พวกเขาแค่กล้าที่จะฝึกฝนทักษะที่จำเป็นต่อความสำเร็จ และทักษะการเจรจาก็เป็นหนึ่งในทักษะที่สำคัญที่สุด ลองนึกดูว่า คนที่คุณชื่นชม คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ทั้งในด้านการงานการเงินและความสัมพันธ์ พวกเขาล้วนมีทักษะการเจรจาที่ดี พวกเขารู้วิธีสื่อสาร รู้วิธีโน้มน้าวใจ และรู้วิธีที่จะได้มาซึ่งสิ่งที่พวกเขาต้องการ แล้วตัวคุณล่ะ คุณพร้อมจะเป็นหนึ่งในคนเหล่านั้นหรือยังคุณพร้อมจะเลิกเป็นคนที่ยอมรับทุกอย่างที่เขาให้ และเริ่มเป็นคนที่กล้าเจรจาเพื่อชีวิตที่ดีกว่าหรือยัง ถ้าคุณพร้อม ผมขอเชิญคุณมาร่วมเดินทางกับกำเนิดตัวตนใหม่ podcast ที่จะช่วยคุณกลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง ทุกวัน เวลา1 ทุ่มตรง ผมจะมาแบ่งปันเทคนิค เคล็ดลับและความรู้ที่จะช่วยคุณพัฒนาตัวเองในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาความมั่นใจ การสร้างวินัย การจัดการกับความกลัว การเอาชนะข้อจำกัดของตัวเอง หรือการสร้างนิสัยที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ ทั้งหมดนี้จะถูกถ่ายทอดในรูปแบบที่เข้าใจง่าย ตรงไปตรงมา และสามารถนำไปใช้ได้ทันที ผมไม่สนใจว่าคุณเป็นใคร อายุเท่าไหร่ หรือทำงานอะไร ทุกคนมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น ทุกคนมีโอกาสที่จะกำเนิดตัวตนใหม่ที่เก่งกว่า มั่นใจกว่า และประสบความสำเร็จมากกว่า แต่มันจะไม่เกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ คุณต้องเลือกที่จะเปลี่ยนแปลง ต้องลงมือทำ และต้องไม่ยอมแพ้เมื่อเจออุปสรรค และนั่นคือเหตุผลที่ผมสร้างกำเนิดตัวตนใหม่ขึ้นมา เพื่อเป็นแรงผลักดันให้คุณก้าวข้ามข้อจำกัดของตัวเอง เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้คุณไม่ยอมแพ้ และเพื่อเป็นคู่มือที่จะนำทางคุณสู่ชีวิตที่ดีกว่า เพราะผมเชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพมากกว่าที่คิด ทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้มากกว่าที่เป็นอยู่ และทุกคนสมควรได้รับชีวิตที่ดีกว่าที่เป็นอยู่ แต่สิ่งเดียวที่ขวางกั้นคุณจากความสำเร็จนั้นคือ ตัวคุณเอง ถึงเวลาแล้วที่คุณจะหยุดเป็นศัตรูของตัวเอง หยุดจำกัดศักยภาพของตัวเอง และเริ่มสร้างตัวตนใหม่ที่พร้อมจะประสบความสำเร็จ พบกับผมที่กำเนิดตัวตนใหม่ ทุกวันเวลา1 ทุ่มตรง เพื่อสร้างตัวตนใหม่ที่ดีกว่าในทุกๆวัน เพราะวันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ต้องเก่งกว่าวันนี้ และคุณของวันนี้ต้องดีกว่าคุณของเมื่อวาน นี่คือกำเนิดตัวตนใหม่ พร้อมเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณแล้วหรือยัง สวัสดีครับ